สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็เดินทางมากับรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่สถานีสะพานใหม่ ก็จะพามาดูนะครับ ชุมชนหนึ่งที่เขาอยู่ในบริเวณซอยพหลโยธิน ห้าสิบสี่ ก็จะพามาดูชุมชนศาลเจ้าพ่อสมบูรณ์ ห้าสิบสี่ ที่ก็มีการตั้งบ้านเรือนนะครับ เมื่อก่อนนี้เขาก็จะตั้งบ้านเรือนอยู่ริมคลอง หรือบางท่านที่เห็นก็อาจจะบอกว่าตั้งอยู่กลางคลองก็ได้ แต่ปัจจุบันนี้ก็ได้รื้อบ้านนะครับ มาอยู่ด้านบนหลังเขื่อน ก็มีการก่อสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วม คลิปนี้ผมจะพามาชมนะครับ บรรยากาศบริเวณชุมชนศาลเจ้าพ่อสมบูรณ์ ห้าสิบสี่ ซึ่งก็เคยมาแล้วนะครับ ตั้งแต่มีการรื้อย้ายบ้านแล้วก็มาปลูกบ้านใหม่ ชุมชนศาลเจ้าพ่อสมบูรณ์ ห้าสิบสี่ ก็ตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณซอยพหลโยธิน ห้าสิบสี่ เขตสายไหมกรุงเทพ ก็ถือได้ว่าเป็นต้นแบบพัฒนาชุมชนริมคลอง สร้างเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็ก เพื่อป้องกันน้ำท่วม และให้ประชาชนที่ลุกล้ำริมคลอง ได้มีบ้านอยู่อาศัยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ก็มีประชาชนเข้าร่วมโครงการ แล้วก็มีบางส่วนไม่ยินยอม บ้านที่อยู่อาศัยนับเป็นความผูกพันนะครับ อย่างมากมายเลย สำหรับหลายๆคน มันทำให้รู้สึกว่าอบอุ่นนะครับ เวลาได้กลับมาถึงบ้านอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว แล้วก็มีบางคนนะครับ ก่อนจะสิ้นลมหายใจสุดท้าย ขอกลับมาสิ้นใจที่บ้าน ก็มีหน่วยงานของรัฐนะครับได้ให้การช่วยเหลือชุมชนริมคลอง ก็มีหลายหน่วยด้วยกันอย่างเช่นกรมธนารักษ์ ก็จะให้ชาวบ้าน เช่าที่ดินในระยะยาวราคาถูก เปลี่ยนจากผู้บุกรุกเป็นผู้เช่าอย่างถูกกฎหมาย แล้วก็มีกรมส่งเสริมสหกรณ์สนับสนุนให้ชุมชนจัดตั้งเป็นสหกรณ์เคหสถานเพื่อให้มีฐานะเป็นนิติบุคคลสามารถบริหารจัดการพัฒนาเรื่องที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลอง แล้วก็ยังมีองค์กรชุมชนหรือว่าพอช ก็จะเป็นผู้ดำเนินการช่วยเหลือเป็นพี่เลี้ยงคอยแนะนำสนับสนุนให้แก่ชาวชุมชน ก็เป็นบรรยากาศนะครับบริเวณชุมชนศาลเจ้าพ่อสมบุญ มีการตั้งบ้านเรือนนะครับ บ้านที่เขาสร้างเนี่ยก็จะหันข้างให้กับคลอง ตรงนี้ถือว่าเป็นต้นแบบของบ้านริมคลองยุคใหม่นะครับที่รื้อย้ายบ้านบุกรุกริมคลองขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับโดยการเช่าพื้นที่จากกรมธนารักษ์ ตรงนี้ก็เป็นสะพานสายใจสายใหญ่ชุมชน ชื่อเพราะ มองไกลๆก็เห็นรถไฟวิ่งด้วยนะครับก็เป็นส่วนต่อขยายหมอชิดสะพานใหม่คูคต เป็นสะพานที่เชื่อมชาวชุมชนทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งตรงข้ามผมก็จะเป็นฝั่งที่อยู่บริเวณซอยพหลโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง ก็เป็นบรรยากาศริมคลองลาดพร้าว บรรยากาศสบายๆนะครับช่วงยามเย็น เนี่ยหมุนให้ดูรอบๆนะครับ หมุนจากด้านทิศเหนือไปด้านทิศใต้ มีรถไฟวิ่งนะครับมองเห็นวิวสวย อ่ะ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 ผมเห็นอะไรแล้วนะ อันนี้ไม่ใช่ศาลนะครับอันนี้เป็น เป็นบ้านนะผมก็ไม่แน่ใจว่ายังไงนะครับก็เป็นบ้านที่ยังมีคดีกันอยู่ เขาไม่ยอมรื้อย้ายออกไปนะครับ ก็สู้กันอยู่นานแล้ว ผมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ตั้งแต่บ้านหลังเนี้ยนะครับยังใหม่ๆและดูแข็งแรงตอนนี้ดูทรุดโทรมไปมากเลย ตัวหนังสือก็เริ่มจางแล้ว อันนี้เป็นปีประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งผมมาถ่ายคลิปไว้จะสังเกตได้ว่าบ้านยังใหม่อยู่นะครับตัวหนังสือก็ชัดเจน เท่าที่ดูนะครับน่าจะเป็นการสู้ที่ว่าเขาอยู่บนพื้นดิน แล้วคลองเนี่ยขุดล้ำพื้นที่ออกไปคงสู้กันอีกยาวนะครับ นี่ก็หลายปีแล้ว สำหรับบ้านที่สร้างใหม่ให้กับชาวชุมชนศาลเจ้าพ่อสมบูรณ์ห้าสิบสี่ เขาปลูกโดยการหันด้านข้างเป็นอาคารแบบแถวๆนะ หันข้างให้กับคลองนะครับทุกคนก็จะมีสิทธิ์พอๆกัน เสมอภาคกันเลยหันหน้าชนกัน ก็จะมีการปลูกต้นไม้นะครับมีเนื้อที่อยู่บ้างปลูกกล้วย ปลูกพืชผักต่างๆ จะสังเกตได้ว่านะครับฝั่งตรงข้ามกับที่ผมเดินเนี่ยก็จะมี บ้านที่ปลูกสร้างแล้วก็จะมีบ้านอีกจำนวนมากเลยที่ไม่รื้อย้ายออกไป เดินมาเรื่อยๆนะครับมาเจอต้นกล้วย ต้นใหญ่มากเลย ตรงนี้ก็เป็นคูน้ำเล็กๆ แล้วก็มีสะพานไม้ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้น้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คูน้ำเล็กๆเนี่ย เป็นน้ำที่ ดำสักหน่อยหนึ่ง ซอยนี้ก็ออกได้นะครับ บริเวณซอยพหลโยธินห้าสิบสี่เนี่ยเขาก็จะมีซอยแยกออกไปนะครับ อย่างเช่นซอยห้าสิบสี่แยกหนึ่งแยกสองแยกสามเนี่ย ก็จะสามารถเข้ามาแล้วก็มาที่ริมคลองลาดพร้าวได้ ตรงนี้ก็เป็นฝั่งตรงข้ามจะเห็นว่ามีบ้านเรือนอยู่มากเลย ตรงนี้จะมีการขยายถนนนะ บ้านที่ปลูกสร้างเนี่ยก็ไม่สามารถจะอยู่ที่เดิมได้ ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น แล้วส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือเป็นบ้านที่เขาค้าขาย บางทีก็เป็นร้านซ่อมบางเย็บเสื้อผ้า ร้านทำผม ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อะไรประมาณเนี้ยนะครับ เขาก็ไม่อยากจะย้ายไปจากที่อื่นนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะย้ายไปได้เมื่อไหร่
กับข้าวผักสดสดมาแล้วครับ กับข้าวผักสดสดมาแล้วครับ
ก็ถือว่าเป็นชุมชนต้นแบบนะครับ ชุมชนศาลเจ้าพ่อสมบุญ คลองลาดพร้าว วันนี้เรามากันที่เขตสายไหมนะครับ กรุงเทพมหานคร ก็ถือเป็นต้นแบบการพัฒนาชุมชนริมคลอง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ